กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าจะวัดดีดีปวด
<laughs> ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคิงคำบ้านเฮามาพบมาพ้อกับเฮามื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮามานาคือเก่าให้พี่น้องแต่ว่าเฮาสิมากินหมักหุ่งมื้อนี้นี่
แม่เอ้ย
สามหมาก
แม่
สามหมากเลยหมักหุ่งสุกให้พี่น้องเอ้ย
แม่ เอ้ย
อุ้ยบ่ขึ้นลงมายันตก
บดุนบดุนจุงบ่
แม่นบ่ขึ้นสูง
จุนตามีบ่
หึ ทางนั้นก็บ่ขึ้นดอกนี่มาลอกหมักหุ่งนี่ไปเอาจานมาไป นี่เฮาสิกินหมากน้อยนี่ก่อนเนาะ
แม่จุนแม่นี่บ่
อัน รู้สึกว่ามันอยากเละแล้วหมากนี่พี่น้องเอ้ยฮะ
แม่เอ้ยจุนแม่นี่บ่
บ่ขึ้นได้ลูกยันตกลูกล่ะไปเอาสิเอาหมากใหญ่นี่เมื่อสู่อันบ่าวแสนกินกับลุงเอาหมากน้อยนี่ป้าแม่นให้ทะพออยู่นะ
ฮะ
ฮะไปเอาจานมาไปลูก นี่เดี๋ยวแม่ปอก
หมาใหญ่จำนุนบ่เอือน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 ปุ่น
เอาเมื่อสู่พอแสนกินทะเล
มึงกินน้ำเจจัว
กินกับมะเร็งก็กินอันนี้มันตอนนี้เฮาก็กินหมากนี่ก่อน
อาม่า แม่อาม่า
ใช้ไปเอาอันจานมาให้แม่ไป
จุกเลยบ่
สุกแล้วนี่
อาม่า
ไปเอาจานมาให้แม่ก่อนไปลูก เอาจานมาเด้อเดี๋ยวแม่เอาในมันออกเด้อ แม่เอาในมันออก
ได้ปองรถเดียว
ใส่ฟองแล้ว ให้มันออกนี่ ให้มันออกต้นอยู่นี่นะจังจิ้มไปปลูก บ่ยาก
ใจกินในมัน
เนาะไก่ก็กินได้มะฮุงบ่
มันแก้วบ่
มันแซ่บบ่
ใจกินแล้วมันแก้วบ่
มันแซ่บบ่ <laughs> ไก่ก็อยากฮอดในมะฮุงอันนี้
มาจะยาก
ใช้ มาบ่ได้กินมาดมเบิ่งซื่อ
มาวันหนึ่ง
นะหมากนี่มันจนเละนุ่นเอ้ยเนี่ย เละบ่ได้หมากนี่มันสิเป็นแต่กินอยู่บ่ล่ะลูก
<laughs>
มันเละแล้วหมากนี่
เจจิวเจเม่
เอ้าให้เสร็จขี้มูกสิกันก็เฮ้ย
แม่
ก็เปื้อนแล้วเนาะ
เอ้ย
เออ
นุ่นลองแกงมา
เอ้ยระวังสรุปลงหันได้ดุ
นุ่นนั่นนุ่นนั่ง จือ
โอ้หมากนี่เละโพดนู่นเลยมันชุกแห้งโพดหมาก
หมานี่มันเด็ก
ชุกแห้งโพดหมากนี่กินบ่ได้
จิ้มรถเดียว
ถิ่มให้ไก่ด้วยเนาะ อ่ะถิ่มลงให้ไก่หมากนี่กินบ่ได้ซ้ำมันเละแห้งโพดโพดโพดเอาลงทั้งพุ่นลูก นี่แม่สิปาดนะ อ่ะ เอาลงไปให้ไก่ เออ มันตอดกินเลยเป็นตาเสียดายเนาะแม่พี่น้องเอ้ย หมากนี่กินบ่ได้เฮาบ่เห็นหมากนี่ เห็นกะที่เดียวมันสุกไปแล้ว
มานี่เด้จ้ะมานี่เด้จ้ะ
เอาลงให้ไก่เลยลูก มันเละแห้งโพด
<laughs>
หมากนี่พอดีกินอยู่ดอกนู้นนี่ นี่หมากนี่พอดีกินอยู่นี่เนาะพี่น้องไอ้หมากนี่บ่ปานใดเนาะนี่
นี่
พอดีกินอยู่
ใจไร
เดี๋ยวแม่ล้างก่อนลูกไปล้างมาหุงมาแล้วก็ลอกก่อนเนาะ
นี
หมาก่นี่ได้อยู่หมากนี่พอดีกิน กำลังสุกพอดี พอดีเลย หมากเมื่อกี้นี่โอ้ย สุกแฮงโพดแต่เสียดายเฮาบ่เห็นเนาะเฮามาเห็นบาดเดียวสุกเบิดสี่หมากเลย โอ้เอากระโตกมาใส่ยังดี <laughs> เนาะนี่
ล้างมือจน
ล้างมือก่อนบ่ลูก
มือเปื้อน
มือเปื้อนเนาะ
มือเปื้อนจะมา
จับหมังหุงมือต้องสะอาดแม่นบ่ล้างแล้วก็ต้องไปเช็ดพร้อม ไปเช็ดแผลพร้อมน้ำให้ปิดให้สนิท ไปปิดไหมลูกน้ำนะ ปิดบ่สนิทบ่ได้บ่ผ่าน นี่เดี๋ยวแม่ปาดให้ก่อนนี่ อ๋อ เดี๋ยวปาดให้อานนท์กินอ๋อหมากนี่ในบ่หลายหมาก ในบ่หลายคือหมากนี่อ่ะ
หมานี่ในบ่ได้
กินอ่างปลาดุงอยู่ลูก แบบกัดกินเลยไม่ลอกกาบให้เลย ปลาดุงเห็นอยู่บ่เนี่ยเห็นอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่ ไก่โพดไปจักยับออกมาห่างแน่
เวนดิ
ยับไก่โพดปลาดุงก็บ่เห็นแน่เนาะ <laughs> นี่ยับออกมาพอดีซ้ำแม่นี่ลูก เอา แซ่บหวาน
แบบหวาน
นั่งลง นั่งลงนี่ลูก
ตัวนี้ต้องแก้มะ
พอดีแซ่บเอานุ่นปิดน้ำบ่สนิท มันยังหยาดอยู่ลูก เพิ่นไปล้างมือเมื่อกี้นี่เนาะ แซ่บบ่ พอดีกินพายน้องเลย
มันจุกแล้ว
มันสุกแล้ว
บ่น้องเนาะ
<laughs>
เฮ้ แม่เว้าแบบนั้นบ่
แม่ลูก
เว้าแบบบ่น้องเนาะบ่
มันสุกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เฮ้ ได้ลูกแก้วบ่น้องเนาะ
<laughs>
เฮ้
มาเด้อมากินมะฮุงน้ำกันเจ้า
บ่น้องเนาะ
เอิ้นปลาดุงติล่ะลูก
แม่
หึ โดย
โดย
มาเด้อมากินมะฮุงน้ำกัน
แม่แม่ นะแม่
นี่กัดไป ไผมานาบ่ทราย คนมาหาแม่ปะ
บ่ บ่แล้ว
ไปลูก
บ่ ต้นไม้
หวานไปพี่น้องเอ้ยเนาะ หมักหุงยำแดงมันอยากหวานเนาะ แม่กินเบิ่งงิ้มหนึ่งเลยนะลูก
นุ่นจินตันในบท
บดชองแหละ แซ่บ เดี๋ยวสิลอกแม่นให้อนนท์ก่อนงิ้มนี่ลอกแม่นให้อนนท์
นะ เอาอีกเต้นนี่
โอ้ เอาอีกบ่
เอาอีกบ่
เอาอีกแล้วข่อยกินเก่งได้ข่อย
นุ่นยังแต่บ่
ยังบ่เบิดบ่เจ้าฮะ โดยได้เป็นเด็กน้อย
ตาไป ดาโดนี่แล้ว
โดย
โอ้ย เด้อ
แม่เป็นผู้ใหญ่อะแม่อื้อแต่ว่า
ฮะ
แม่น่ะเป็นผู้ใหญ่น่ะแม่อื้อแต่ว่าเจ้าน่ะเป็นเด็กน้อยเจ้าก็โดยแหละ
นุ่นใหญ่เลย
ใหญ่ก็ยังบ่ทันได้ซ้ำแม่หั้นเดะ
เบิ่งนุ่นลูกไหนเบิ่ง
โอ้สูงแล้วโว้ย <laughs> สูงแล้วเก่งเก่งเก่ง กิน
ปังปังเบา
โดย <laughs>
เฮ้
สูงแล้วแม่นโดยบ่สูงเจ้าก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ลูกเจ้ายังบ่ทันได้ใหญ่ส่ำแม่
ไงแล้ว
ใหญ่ก็ใหญ่แหละ
น่ะ
ใหญ่แล้ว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 เก่งแล้วกินเบิดน่ะกินบักหุ่งเบิดน้ำมือน่ะแฮงใหญ่เด้อ แฮงใหญ่คักปานหยังหะ นี่
มาไอ้ ไอ้โบเจนจำลุงอันนี้หมาไงไอ้โบเจนจำลุง
ลุงหยัง หึ จื่ออะไรบ่ลุงหยัง ลุงแหวนเหรอ
ลุงแหวน
หมาใหญ่นี่บ่
หมาไงนี่
เอาเมื่อน่ะเอาผ้าทมเมื่อลูกมันจังบ่ซ้ำ แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย
แกะแก็บเนาะพ่อน้องเอ้ย
เป็นหน้ากินชูป้าลุงเบิ่งเลยก็ลูก แซ่บบ่บอกป้าลุงอยู่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ตัวนั่นบอกแม่ มันบอกเนี่ย
บอกเนี่ย แม่นั่นบอกแม่สิดอกไผสิบอกว่าโตมันก็บ่ม่วนแหละ
เอ๊ะ แม่
มีดก็บ่อยากเข้าปานใด โดยลูก
อืม ไงเลย
นอนใหญ่เด้ ใหญ่ก็ยังบ่ทันได้ส่ำแม่ยังเว้าเออบ่ได้ เจ้าเว้ากับแม่เจ้าก็ได้เว้าโดยคือเก่า
นี่นะ แม่นี่นะ
เจ้าได้เว้ากับแม่เจ้าก็ได้เว้าโดยคือเก่าลูก เจ้าอยากไปบ่โรงเรียน
อย่าไป
เจ้าอยากไปเจ้าต้องโดยเดะ ถ้าบ่โดยคุณครูร้ายเดะครูร้ายเจ้าเดะ คันเจ้าบ่โดย
อืม
แน่บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะย้านครูร้ายย้านครูตี อือฮึ งิมนี่แฮ่งแซ่บ
บนเจ๊จะนุ่มจะจู้เฮ้ย
หือ
บนเจ๊จะนุ่มจะจู้
เพิ่นแจกขนมเฮิงปานใด
บ้านนี่
อืม
บนเจ๊จะนุ่มจะจู้ บนเจ๊จะนุ่มจะจู้
อืม เพิ่นแจกขนมสิบ่ลูก
อืม
เพิ่นแจกขนมอยู่ไสอะ
อยู่นังเรียนน่ะ
อืมไผแจกขนมอะ เจ้ารู้จักคนบ่
จะจู้ล่ะ
อืมแล้วครูแจกขนมบ่อืม
ได้ อืม
แม่เบิดไป3-4งิมน่ะแม่อิ่มแล้วนะลูก เจ้าเบิดงิมเดียวยังบ่เบิดน่ะ แม่ไปล้างมือก่อน
ตังงูรถแล้ว
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่กินหมักหุ่งหมักหยังแล้วเนาะ ก็สิเตรียมใส่เอาหมักหุ่งใส่ถุงไว้เลยเนาะเพราะว่าเราบัดเวลาเราเมื่อแล้วเราอย่าลืมเนาะ ตอนนี้ก็ลมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมแฮงๆเนาะ สิเอาหมักม่วงมื้อนำนี่หมักม่วงใหญ่พ่อแม่พี่น้อง สิเอามื้อกินเฮือนนำเนาะ บ่ดำเนาะมักมักกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณจัก2-3มื้อเนาะก็สิมาเฝ้านามาเบิ่งงัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งงัวเนาะ มาอยู่เอาน้ำเอาในให้เพิ่นกินเนาะเพราะว่ามีงัวอยู่2โตวที่เรายังผูกไว้อยู่ สิผูกเบิดแล้งเบิดฝนเลยงัว2โตวนะเพราะว่ามันถ้าว่าปล่อยมันก็สิพาหมู่ไปไกลเนาะบางเทื่อก็มันแบบว่าหัวหน้าหมู่มันบางเทื่อไปไกลแล้วก็มันค่ำมันก็นอนอยู่นอกเลยจั่งซี้น่ะมันก็บ่เข้ามา บ่กลับมานอนนาหรือว่าบ่กลับเข้าบ้านเนาะทางพ่อเราก็เลยผูกไว้เนาะแม่โคตรมัน เราก็เลยได้มาเบิ่งเนาะกับงัวเถิกตัวหนึ่งงัวเถิกนั่นก็ ปล่อยบ่ได้เนาะงัวเถิกนี่ถ้าปล่อยนั่นก็สิแล่นนำตัวแม่เนาะ มันก็สิเหี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยเฮ็ดให้เราได้มา นาเนาะมาเบิ่งงัวสองมื้อนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มามื้อนี้บัดอันเห็นหมักหุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นหมักหุ่งสุกตั้ง4หน่วย
เมื่อบ้าน
อัน มาได้ มื้อวานนี่นั่นบ่ได้สังเกตเนาะก็เลยบ่เห็นมะฮุ่งสุก ได้ยินเฒ่าแม่เพิ่นว่ามังหุงสุกอันหลายหน่วยอยู่คือบ่ต้อยมากินแหน่ว่าซั่น โอ้ยลืมเบิ่งว่าซั่นเนาะก็เลยไป แนมเบิ่งต้นมันโดดสุกอยู่4หน่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยต้อยลงมา อันหมากหนึงน่ะกินบ่ได้เลยเละเลยเนาะสุกแฮงหลาย
เลย
หมากอันสามหมากนะพอดีกินเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีหมากหนึงหมากใหญ่กว่าหมู่เนาะหมากนี่ นี่หมากใหญ่กว่าหมู่ เบิ่มๆเลยอันนี้สิเอาเมื่อสู่บ่าวแซนกินแล้วก็เมื่อสู่ลุงแหวนกินเนาะแล้วก็เมื่อสู่เฒ่าแม่กินเพราะว่าเฒ่าแม่เราอยู่เฮือนเนาะเพราะว่าเราไปหาเหล้าคนแล้วเราก็สิมานอนเฮือนให้พี่น้องเอ้ยทางเฒ่าพ่อนั่นไปหาเหล้าคนแล้วก็สิมานอนนาเนาะเฒ่าพ่อสินอนนาประจำบ่ได้ก็เป็นจ่าเฝ้านา <laughs> เป็นความสมัครใจของเราเองเนาะเราอยากนอนนาให้พี่น้องเอ้ยเราว่าสบายเราว่า โล่งโล่งตาตื่นมาแล้ว สบายว่าซั่นซะเนาะเราน่ะมักแบบอากาศแบบสบายๆนะอยู่เฮือนน่ะเราว่าเล็กไล่รถแล่นไปแล่นมาแล้วว่ะเฮือนอยู่ทิมทางให้พี่น้องเอ้ยเราว่าเล็กไล่รถแล่นไปแล่นมาแล้วว่ะ นี่เฮาก็เตรียมไว้เนาะนี่ มีหมากมีอันหมากหนึงพากินไปแล้ว กินบ่เบิดน้อยนึงเนาะแล้วก็สิจงไว้ให้ถ้าพอเลยแล้วก็อีกหมากหนึงก็สิถามแม่นว่าเราสิเอาไว้กินบ่เนาะถ้าว่าเราเอาไว้กินก็สิเอาไว้ให้เรากินถ้าว่าเราบ่เอากินเอาไว้กินก็สิเอาเมื่อเนาะอีกอันหมากหนึงให้พี่น้องเป็นเอาเมื่อสองหมาก เพราะว่าอยู่เฮือนนั่นอ้ายเอ้ยน้องหลายลูกหลานหลายเอาเมื่อกะ ญาติกันกินก็แซ่บคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย มังฮุงพันธุ์นี่บ่แม่นฮอนแลนด์ดอกเนาะเป็นมังฮุงแบบธรรมดานะแต่ว่าจักแม่นเพิ่นฮ้องพันธุ์อีหยังบ่นี่หมากป้อมๆแต่ว่าก็พอกินอยู่บ่ได้แม่นว่าขั้นว่าถึงขั้นว่าจางเลยมันแบบพอดีกินเนาะมันอยากออกรสชาติหวานๆแล้วก็มีรสชาติแบบส้มๆหน่อยๆนะรสชาติมันก็สิบ่แม่นว่าหวานหอมไปคือมังฮุงฮอนแลนด์เนาะฮอนแลนด์น่ะหวานหอมไปพี่น้องเอ้ย เอาเนาะก็เครื่องเฮาก็ได้เตรียมเรียบร้อยนี่เฮาจะเมื่อบ่แลง นี่บ่แลงเมื่อนี่หมากใหญ่ๆต้องเสียให้บ่าวลำแน่ๆเลยอีหยังลูก มายังอะนะเอามาอ้างป้าลุงมึงอยู่หาป้าพอตู้ปิดมาอยู่เราฮักมาเห็นยังอันนี้ พอตู้ว่าสิฮักมาหนึ่งกินบ่จัก อ้างป้าลุงอยู่หะ
บ่
เอ้าคือว่าแนวนั้น <laughs> ป้าลุงอยากฮู้ได้แม่นดอกยังไงลูก เบิ่งหา
ดอกปัก
หลอกพักพักยังบอกป้าลุงอยู่ลูกล่ะหลอกพักยัง หลอกพักบัว
ดอกปักบัว
แต่อันนู้นก็บ่จักจำจัก <laughs> หลอกพักบัวเนาะพี่น้องนี่ หลอกหยังนะหลอกพักบัว
เราปักบัว
<laughs> อ้าวเอาไปไว้ลูกล่ะพอตู้ปิดมานั่นน่ะหักมาหนึ่งกินไปจักหักมาหนึ่งกินตอนแรงไปจักเอาเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ล่มพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิฮอดบ่าย 3 โมงแล้วเนาะตอนนี้ก็ล่มพี่น้องเฮาก็กักเตรียมไว้แล้วก็ รอให้แต่ถ้าพอมาแต่ เราคนแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะ บ่ฮู้ว่าไมค์นี่เสียงดังควกๆอยู่จักเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าลมแรงเนาะตอนนี้ จังใดทางเฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ขอลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี